ที่นี่เคยเป็นโรงเรียนที่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ผมกำลังจะพาคุณเดินเข้าไปฟังเสียงจากอดีตที่ไม่เคยเงียบลงเลย
ในอดีตช่วงเขมรแดงครองเมือง จากโรงเรียนกลายเป็นสถานที่ที่แทบไม่มีใครเดินออกไปได้อย่างอิสระ เดิมที่นี่ชื่อว่าชาวคอนยาไฮสคูล มีสนามบาส เสียงระฆังเรียน เสียงวิ่งเล่น แต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เขมรแดงเข้ามา และเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นศูนย์สอบสวน และกำจัดคนที่พวกเขาเห็นว่าเป็นศัตรู ไม่ว่าคุณจะเป็นครู หมอ ศิลปิน หรือแม้แต่เด็กเล็ก ที่นี่มีกฎ สิบ ข้อที่โหดร้าย หนึ่งในนั้นคือห้ามร้องไห้เวลาโดนทำโทษ ซึ่งฟังแล้วเหมือนบอกให้คุณหยุดความเป็นมนุษย์ไปเลย เดินเข้าไปในอาคาร A จะเจอโครงเตียงเหล็ก โซ่ตรวน และภาพถ่ายจริงของนักโทษที่ถูกพบในสภาพนั้น ตอนถูกเขมรแดงปลดปล่อย อาคาร B คือกำแพงเต็มไปด้วยมักช็อตของนักโทษ ดวงตาของพวกเขาจ้องกลับมาราวกับถามคุณว่า คุณจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไหม เรื่อง insight ที่หลายคนไม่รู้ สนามบาสด้านนอกไม่ได้ใช้เล่นกีฬามานานแล้วครับ มันถูกเปลี่ยนให้เป็นลานสุสานแทน บันไดเหล็กหลังอาคาร C เคยเป็นเส้นทางพาคนไปสอบสวนตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็น และห้อง บี สอง เป็นห้องของผู้หญิงกับเด็ก ไกด์บางคนยังเลี่ยงพานักท่องเที่ยวไปเพราะบรรยากาศมันหนักหนามากครับ เจ้าหน้าที่บางคนเล่าว่ากลางคืนที่นี่เงียบมาก แต่บางครั้งได้ยินเสียงโซ่กระทบพื้น หรือเสียงลากเก้าอี้ ทั้งที่พิพิธภัณฑ์ปิดไปแล้ว นักท่องเที่ยวบางคนยังบอกว่ารู้สึกมีคนยืนอยู่ข้างหลัง เวลามองรูปถ่าย จากคนบริสุทธิ์กว่า หมื่นห้าพัน คน มีผู้รอดชีวิตเพียง สิบสอง คน หนึ่งในนั้นคือวันนัทศิลปินที่รอดเพราะถูกสั่งให้วาดภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนี้ ภาพวาดของเขากลายเป็นพยานเงียบของประวัติศาสตร์ ซึ่งผมไม่สามารถเผยแพร่ได้จริง ๆ มันหดหู่มากๆครับ ทุกวันนี้ Tuol Sleng กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ และมรดกโลกด้านความทรงจำเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าความโหดร้ายมันเกิดขึ้นได้จริง และมันไม่เคยเงียบหายไปจากโลกนี้
เราอาจเดินออกจากที่นี่ได้ แต่คำถามคือ มนุษย์จะเดินหนีจากความโหดร้ายแบบนี้ได้จริง ๆ หรือแค่รอให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งเราอาจ